ทุกคนสวัสดีครับมีต้นไม้ยักษ์เขาตัดซะจนเสียทรงเลยนะจริงๆสวยมากต้นไม้เบาบับ มาดากัสการ์ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเหาะไปจากตรงนี้นะฮะเป็นวัด ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเรามาไลฟ์สดที่นี่ทุกคนโดยบังเอิญใครเปิดไฟเอาไว้อะ ไม่ประหยัดไฟที่เขาเปิดไฟเอาไว้ทำไมกลางวันแสกๆ อ่ะทุกคนมาฟังเรื่องที่โรงแรมรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับเขาไม่ยอมคืนค่ามัดจำ1,000เอาเป็นว่าเราตัดมาภาพที่เงินค่ามัดจำเนี่ยมันต้องคืนถูกไหมส่วนค่าใช้จ่ายค่าโรงแรมอันนั้นคือไม่ได้มีปัญหากันอยู่แล้วก็เรียกว่าเคลียร์กันในเรื่องของค่าที่พักไปแล้วถูกไหมครับแต่ในเรื่องของค่ามัดจำกุญแจเนี่ยเขาไม่ยอมคืนทุกคนทำยังไงอันนี้ นะครับ 1,000 บาทแล้วเขาให้โอนก่อนวันจะเช็คอิน2วันด้วยนะก่อนวันเช็คอินโรงแรม2วันตอนนั้นอยู่ลำปางทุกคนก็ไปพักผ่อนไปทำงานรีวิวที่พักที่กินที่เที่ยวด้วยนั่นแหละนะครับทำหลักสูตรด้วยที่ลำปางก็เลยโทรไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์เขาก็โอเคกันตกลงกันว่า จะขอเงินมัดจำ1,000เราก็บอกว่าทำไมต้องจ่ายก่อนล่วงหน้ายังไม่ทันถึงไปเช็คอินอีก2วันเนาะควรจะไปเช็คอินก็จ่ายตรงนั้นเลยเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เอากันแล้ว ค่า มัดจำ กุญแจ สรุปก็คือยอมโอนไปด้วยความที่ว่าจะได้ไป นครสวรรค์ไปรีวิวไปถ่ายบรรยากาศโปรโมทโรงแรมที่พักที่กินเที่ยวให้อะไรประมาณนี้ทีนี้ก็โอนไป1,000โดยมีข้อความกลับมายืนยันว่าจะให้คืนในวันที่ออกนะครับ 1,000 บาทในวันที่เช็คเอาท์ปรากฏจนบัดนี้ตั้งแต่พฤศจิกาธันวาก็ยังไม่ได้คืน ยังไม่ได้คืนก็ตามทวงกัน นะครับตามทวงกัน ไม่จบสิ้นทุกคนแล้วก็บอกวันนี้จะได้วันนั้นจะได้มาตลอดนะครับก็ยังไม่ได้ จน มาตอนหลังนางก็ไม่รับสายหายไปเลย นะครับไม่อ่านไลน์ก็เลยโทรไปที่โรงแรมแม่นางรับจ้ะแม่นางบอกว่าโทรศัพท์ลูกนางเสีย นะครับ แต่เราก็บอกว่าคุณแม่รับผิดชอบมาให้หน่อยมาเคลียร์มาให้หน่อยจะได้ไม่ ถึงปีใหม่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันจะไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็โอเคโอเคอะไรประมาณนี้ก็วางหูกันไปแล้วขอไลน์แม่ของนางไว้ด้วยจะได้โทรตามไลน์ได้ใช่ไหมครับปรากฏว่านางให้ ID มาแต่ add เท่าไหร่ก็ add ไม่ได้ทุกคน นะครับ อาจจะสะกดผิดสะกดถูกก็ได้ฟังผิดอย่างเงี้ย แต่ลูกนางโทรมาทันทีในช่วงนั้นระหว่าง add ไลน์เราก็อ้าวเมื่อกี้บอกว่า แม่บอกว่าไลน์นางเสียโทรศัพท์เสียทำไมโทรมาได้นางไลน์มาบอกว่าไงรู้ไหม ไลน์มาบอกว่าไม่เกินวันที่20เคลียร์ให้แน่นอน20ธันวา ทันปีใหม่แน่นอน เราก็รอนะกว่าจะถึงวันที่20ก็ 2-3 วันปรากฏ20ก็ไม่ได้จนมานางบอกว่า21 20 21จะเคลียร์มีข้อความหมดเลยทุกคน นะครับ20 21จะเคลียร์ให้ประมาณเนี้ย เคลียร์อะไรที่ค้างๆอ่ะนางพูดในไลน์ เราก็เก็บหลักฐานไว้หมด จนมา21ไม่ได้22เมื่อวานนางก็โทรมาเลยนางโทรมาบอกว่าจะไปต่างจังหวัดนะเดี๋ยวเย็นนี้จะเคลียร์ให้ก็คือเมื่อวาน22ธันวา จนเงียบไปอีก วันนี้23แล้ว นะครับก็เงียบเลยโทรไปก็ไม่รับสาย สงสัยนางบอกว่านางอยู่ต่างจังหวัดไง จะได้เข้าใจว่านางไม่รับสายเพราะนางอยู่ต่างจังหวัดแต่อยู่ที่ไหนคุณควรจะเคลียร์ถูกไหม ส่งมาให้แค่เดี๋ยวนี้มันโอนกันได้ ปรากฏเราก็เลยโทรไปหาแม่โทรศัพท์รีสอร์ทแม่นางรับสาย ก็เลยบอกว่าก็คุยกันนิดหน่อยจำนางก็ทำเป็นจำไม่ได้หรือเปล่า ว่าใครเพราะนางก็ไม่ได้เมมเบอร์เราอยู่แล้วอะเนาะ ก็เลยบอกว่าเรื่องค่ามัดจำกุญแจไงอะไรเงี้ยนางก็พยายามพูดนู่นพูดนี่ไปเราก็บอกคุณแม่ถ้าเป็นอย่างนี้มันเหมือนกับพยายามฉ้อโกงหรือเปล่าเพื่อนบอกแบบเนี้ย นางก็บอกว่าพูดอย่างนี้หัวหมอนะโอเคโอเคเดี๋ยวจะโอนให้เย็นนี้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยเย็นนี้เรามาลุ้นกันทุกคน โอ้โหแต่ก่อนวันที่20เนี่ยที่นางจะเงียบไปครั้งแรกที่โทรหาแม่นางนี้นางก็บอกจะคืนเป็นสิบสิบรอบนะ ขอเลขที่บัญชีเราไป2รอบแล้วล่าสุดมาขอใหม่ นะครับมาขอใหม่รอบที่3ก็ไม่โอนให้อีก นะครับ แล้วนางก็พูดเหมือนทำนองว่าเนี่ยเหมือนกับทำไมชื่อไม่ตรงกันเราบอกไม่ก็เป็น บัญชีพี่ไม่ตรงอะไรนางอ้างเรื่องอะไรของนางก็ไม่รู้ชื่อไม่ตรงกับจะโอนอะไรของนางอ่ะ ไม่เกี่ยวนะทุกคน คุณจะโอนก็โอนมาตามเลขที่บัญชีที่ให้ไป ถูกไหม เอาไปทำอะไรอ่ะ 2-3 ครั้งไม่โอน แล้วมาอ้างว่าชื่อไม่ตรงกันชื่ออะไรของนาง เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนางจะมามั่วซั่วอะไรของนางอีกเข้าใจไหมครับงงมาก ก็โอนมาก็จบแค่1,000 เดียว ใช่ไหมครับแต่สรุปวันนี้แม่ของนางพอเราบอกว่าเข้าข่ายพยายามฉ้อโกงนางก็แบบ เหมือนกับหัวหมอนะพูดอย่างนี้อะไรเงี้ย เราก็ ต้องพูดแล้วแหละ เพราะมันไม่ใช่เล่นๆแล้วใช่ไหมครับ เงินแค่1,000มันไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะ แต่เราอยากให้ทำเพื่อความถูกต้อง โรงแรมรีสอร์ทที่ไหนเขาก็คืนทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่ใช่มาบ่ายเบี่ยง แบบนี้ ถูกไหมแค่โอนมา เงินของเราอะ ค่ามัดจำกุญแจ ใช่ไหมครับ มันควรจะได้คืนนะ และที่สำคัญทำมาเป็นบ่ายเบี่ยงมาตลอดว่าจะให้คืนวันนั้นวันนี้วันนี้วันนู้นวันนั้นมาตลอดแต่ไม่เคยโอนไม่เคยคืน อ้างฝ่ายบัญชีจะเคลียร์ให้บ้าง ฝ่ายบัญชียังไม่โอนให้อีกเหรอคะเดี๋ยววันนี้ค่ะอย่างนั้นอย่างนี้มาตลอดเลยนะไม่ใช่วันเดียวด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ค่ะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังกับแบบช่องนี้ทุกคนอาจจะโดน ปิดกั้นบ้างเพราะว่าลง คลิปลิขสิทธิ์มีเสียงเพลงฝรั่งเข้าไปวันก่อนไปประกวดนางงาม ก็มีตราสัญลักษณ์สินค้ามันก็บอกละเมิด ก็เลยโดนลงโทษ ปิดกั้นอยู่นะครับทุกคนแต่ก็ลงไปก่อนทุกคนครับ แล้วค่อยมา repost กันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประสบการณ์แบ่งปันกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมาลุ้นกันว่าวันนี้นางจะโอนมาไหมแต่ว่าคิดว่าคงไม่ เราก็คงโทรตามต่อนะทุกคน ไลน์โทรโทรตามอะไรประมาณนี้กันต่อไปดูที่ว่าจะคืนกี่โมง